เรื่องของตำแหน่งการกระจัดระยะทางอู basic ของการเคลื่อนที่แนวตรง ถ้าเราอยากจะเข้าใจตรงกันในปริมาณพวกนี้จำเป็นที่จะต้องบอกให้ครบทั้งขนาดและทิศทาง แล้วหนูจะบอกทิศทางยังไงดี ชี้ไปทางนั้นไม่ได้ ทางนั้นมันไม่รู้จัก เราต้องมีการอ้างอิง วันนี้เราจะมาติวเนื้อหาเรื่องของตำแหน่งการกระจัดระยะทางอู basic ของการเคลื่อนที่แนวตรง หลังจากที่เราเรียนบทที่หนึ่งมาบ้างแล้ว เราก็จะมาต่อบทที่สองที่พี่ลูกตาลบอกว่าขึ้นเนื้อหาของส่วนที่เป็นฟิสิกส์แบบฟิสิกส์จริงๆ โอเคป่ะ เรื่องแรกคือเรื่องของตำแหน่ง เรื่องที่สองเรื่องของการกระจัดระยะทางอ่ะบางคนอาจจะมาเจอที่เรื่องของการกระจัดและระยะทางเลย ก็คือตัว S S ที่เป็นเวกเตอร์กับ S ที่เป็นสเกลาร์โอเคไหมการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์โอเคไหมสองตัวแรก และก็ถัดมาเป็นอัตราเร็วกับความเร็ว เป็นตัว V ทั้งคู่ อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์ในขณะที่ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์อ่าถ้าพี่ลูกตาลไฮไลท์ด้วยสีเดิม ปริมาณเวกเตอร์ก็จะไฮไลท์ด้วยสีฟ้า ในขณะที่อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์จะไฮไลท์ด้วยสีชมพูละกัน ซึ่งในตัว V เวอร์ชัน V นี้อัตราเร็วความเร็วก็จะมีแบ่งแยกย่อยออกไปเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ย อันนี้เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็จะได้เป็นคำว่าเร็วไหมเร็วคือตัว V อัตราเป็นสเกลาร์เฉลี่ยก็มีคำว่า average เอ วี เข้าไป เร็วอีกอันหนึ่งเป็นความเร็วก็เป็นเวกเตอร์ไงใช่ไหม V เวกเตอร์เป็นเฉลี่ยเหมือนกัน ก็เป็น average เหมือนกัน กับอีกตัวหนึ่งอัตราเร็วขณะหนึ่งอ่าเป็นคำว่าเร็วเหมือนกันค่ะ ก็คือตัว V อัตราเป็นสเกลาร์แต่พอเป็นขณะหนึ่งก็คือแค่เสี้ยววินาทีเล็กๆ หรือจุดเวลาเล็กๆ เขาก็จะใช้เป็นตัวห้อยตัว I ก็คือ instantaneous โอเคไหมอีกอันหนึ่งความเร็วก็คือ V vector อย่างนี้ความเร็ว พอเป็นความเร็วขณะหนึ่ง ก็คือคิดแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่นิดเดียว มา เรามาพูดถึง หลักทั้งหมดเลยนะ พี่สรุปให้เลยนะ ข้อแรกพูดถึงตำแหน่งก่อน เราจะบอกว่าคนนี้นาย A อยู่ตำแหน่งหนึ่งนาย A อยู่ตำแหน่งสองอะไรแบบนี้มันก็จะพูดกันยากตรงนั้นน่ะ ตรงนี้น่ะ ตรงโน้นน่ะ มันจะเข้าใจกันยาก เขาก็ต้องมีภาษาที่เป็นทางการ ในการบอกว่าไอ้ตรงนั้นกับตรงนี้มันเรียกเป็นตัวเลขอะไรใช้อะไรในการอ้างอิง ถ้าเป็นสองมิติก็คือเป็นแนวเดียวอ่าแนวเดียว แนวเดียวไม่ว่าจะเป็นแนวราบอ่ะแนวราบหรือแนวดิ่งก็ตามไหมเขาก็จะมีเส้นนะเส้นจำนวนหรือเส้นพิกัดฉากอย่างนี้อ่ะ โดยปกติแล้วเราจะเรียกว่ามันเป็นเส้นจำนวนเนาะแนวนอนอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นแกน x ถูกไหมแกน x ฝั่งบวก หรือเราเรียกกันว่าแกนบวก x แกน x ฝั่งลบ หรือว่าเรียกว่าฝั่งลบ x ถ้าชี้มาด้านนี้ไปทางนี้เขาเรียกว่าชี้ไปตามแนวของแกนบวก x ถ้าชี้มาด้านนี้เขาเรียกว่าชี้ไปตามแนวของแกนลบ x เห็นไหมคราวนี้เราก็จะบอกว่าเนี่ยวัตถุของเราก็อยู่ไปสิกี่หน่วยกี่หน่วยอ่าตรงกลางเป็นเลขศูนย์ก่อนขีดกลางเป็นเลขศูนย์อันเนี้ยเขาจะใช้เป็นจุดอ้างอิง จุดอ้างอิงก็คือจุดที่อ้างอิงว่าระยะแกน x เนี่ยเป็นศูนย์เป็นจุดอ้างอิงที่เรารู้กันว่าโอเคถ้าตั้งตรงนี้นะตรงเนี้ยเป็นศูนย์แล้วถัดจากตรงนี้ไปทางฝั่งบวก x ก็จะได้กลายเป็นบวกกี่ช่องกี่หน่วยก็ว่ากันไปน่ะกี่ step กี่ step ว่ากันไปคราวนี้ถ้าเราบอกว่าวัตถุ วัตถุของเราอ่าพี่บอกว่าเริ่มต้นมาอยู่ที่จุดสองค่ะอ่ะเราก็สามารถบอกได้ว่าวัตถุเนี่ยนะตอนเริ่มต้นตอนเริ่มต้นนะ initial initial มีค่าเท่ากับบวกสองเห็นไหมอยู่ที่จุดบวกสองหรืออยู่ที่พิกัด x เท่ากับบวกสองเห็นไหมกับอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นลบหนึ่งลบสองลบสามอ่ะสมมติว่าตอนปลายตอนเริ่มต้นอยู่ฝั่งฝั่งบวกสองแต่ตอนสุดท้ายตอนปลาย มีการขยับไป final มาอยู่ที่จุดลบสาม x final เป็นลบสาม อย่างนี้ อ่ะอันเนี้ยคือเราบอกตำแหน่งว่าตอนเริ่มต้นนะมันอยู่ถัดมาจากแนวอ้างอิงหรือจุดอ้างอิงเนี่ยมาทางขวาสองหน่วยเห็นไหมตอนสุดท้ายเคลื่อนที่ยังไงก็แล้วแต่แต่กระเถิบไปดันไปอยู่ตรงจุดปลาย ตรงนี้ จุดปลายของการเคลื่อนที่เนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายของจุดอ้างอิงห่างไปสามหน่วยเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นเวกเตอร์การกระจัด เห็นไหมเวกเตอร์การกระจัดตอนแรกจุดเริ่มต้นเวกเตอร์การกระจัดชี้มาทางแกนบวก x ห่างมาสองหน่วย ตอนสุดท้ายของวัตถุมีการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่าจุดสุดท้ายอยู่ฝั่งขวาของแกนของจุดอ้างอิงห่างไปสามหน่วยอย่างนี้ อันเนี้ยสองอันเนี้ยเขาเรียกว่าเวกเตอร์ตำแหน่งอ่าเนี่ยคือส่วนที่เพิ่มเติมมาโอเคไหม พี่ลูกตาลทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นด้วยการพยายามจะย้ายมันอ่ะย้ายมันให้มันไปอยู่ฝั่งจุดใดจุดหนึ่งมีการเคลื่อนที่ไป นะพี่เอาจุดอ้างอิงเหมือนเดิม เปลี่ยนจุดเริ่มต้นใหม่ จุดเริ่มต้นพี่ให้เป็นแค่ xi นี่เขาก็จะเรียกสั้นๆอย่างนี้ ส่วนจุดท้ายจุดปลายเขาก็จะให้เป็น xf เห็นไหม ถ้าวัตถุมีการเคลื่อนที่ในฝั่งบวกธรรมดา ให้จุดอ้างอิงที่บอกว่าเป็นแกน x เท่ากับศูนย์เนี่ยให้อยู่ประมาณตรงนี้ละกันนี่ตรงนี้นะพี่ย้ายมาให้มันเคลื่อนที่เฉพาะฝั่งบวกเฉยๆจุดเริ่มต้นพี่ให้อยู่ที่สองจุดปลายให้อยู่ที่ขีดนี้ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ปกติแล้วถ้าเราตั้งง่ายๆเราจะตั้งจุดเริ่มหรือจุดอ้างอิงเนี่ยไว้ทางฝั่งขวามือสุด อย่างนี้แล้วเราก็จะไม่ค่อยพูดทางฝั่งติดลบทั้งหลายแหล่ตัวนี้นะ เราจะไม่ค่อยพูดถึงจึ๊บเงี้ยเงี้ยมันก็จะเป็นหายหายไปโอเคป่ะเราก็จะเจอในเวอร์ชั่นที่มีเฉพาะฝั่งบวกตรงนี้อ่านี่แหละอันนี้ก็คือแบบย่อที่เราใช้ที่โรงเรียนตอนเริ่มต้นอยู่ตำแหน่ง x เท่ากับสอง อ่ะ x เท่ากับสองบวกสอง พี่ก็เขียน x เท่ากับสองธรรมดาเห็นไหมส่วนสุดท้ายอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับห้าแสดงว่าแสดงว่ามีการขยับไปจากจุดเริ่มต้นไปที่จุดสุดท้ายมีการขยับไปทางแกน x แกนบวก x เนี่ยทั้งหมดสามหน่วยไหมตรงเนี้ยขยับไปสามหน่วยหนึ่งช่องสองช่องสามช่องก็คือสามหน่วยตรงนี้แหละก็คือการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งซึ่งเราเรียกมันว่าการกระจัด นะมันชี้ไปตามแนวเดียวกันกับแกน x เพราะฉะนั้นการกระจัดก็จะได้เป็นบวก อย่างนี้ บวกสาม อ่ะซึ่งมันจะสอดคล้องกันกับเวอร์ชั่นของเวกเตอร์เวกเตอร์ตอนเริ่มต้นนี่คือเวกเตอร์ของ xi อันนี้คือเวกเตอร์ของ xf ถ้าเราเอาเวกเตอร์อันยาวนี่เวกเตอร์ xf xf นะเอาเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยเวกเตอร์ xi ถ้าเรารู้เรื่องของการบวกลบเวกเตอร์อ่ามันจะตรงกันกับเวกเตอร์ของการกระจัดพอดีเลยหรือเขาก็จะพูดเป็นภาษาง่ายๆว่าการกระจัดคือการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่ง พูดง่ายๆคือเอาเวกเตอร์มาลบกัน เออแต่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นภาษาที่เข้าใจยากสำหรับเด็กหลายๆคนเออแต่น้องๆอ่ะรู้ความหมายรู้ความหมายโดยอัตโนมัติว่าถ้าบอกว่าตอนเริ่มต้นอยู่ที่ x เท่ากับสองตอนปลายอยู่ที่ x เท่ากับห้าถามว่ามีการขยับหรือเลื่อนไปหรือเคลื่อนที่ไปเท่าไหร่ก็ตอบได้เลยว่าเคลื่อนที่ไปสามหน่วยถูกไหมเรารู้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมารู้อิสมการเวกเตอร์นี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ย เรารู้เรารู้ตั้งแต่สมัยไหนตอนไหนแล้วแหละแต่เขาไม่ได้เอามา ทำให้เป็นสมการเวกเตอร์มันก็เลยพอมาเจอเป็นเวกเตอร์ก็อาจจะตกใจ โอเคป่ะตกใจเล็กน้อยแต่จริงๆให้เราดูตำแหน่งก็ได้ดูตำแหน่งก็ได้ว่ามันเลื่อนไปเท่าไหร่เห็นไหมนี่คือตัว ตำแหน่งที่โยงไปที่การกระจัดคราวนี้ถ้าเราเอามาพูดกันปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์สเกลาร์คือปริมาณที่มีเฉพาะขนาดไม่มีทิศทางไม่รู้ว่าจะชี้ไปทางไหนไม่มีทิศทางใดๆและก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกทิศทางด้วยเพราะมันก็ไม่มีทิศทางอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นค่าของเวลาค่าของเวลาเนี้ยมันจะไม่มีชิดว่าชี้ไปทางไหนถูกป่ะเรารู้ว่าสองวินาทีกับห้าวินาทีเนี่ยห้าวินาทีมันก็เยอะกว่าสองวินาทีก็เป็นปริมาณเวลาเป็นสเกลาร์ในขณะที่เวกเตอร์อ่าเวกเตอร์เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางถ้าเราอยากจะเข้าใจตรงกันในปริมาณพวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องบอกให้ครบทั้งขนาดและทิศทางยกตัวอย่างปริมาณเวกเตอร์ที่เรารู้จักกันก็คือเรื่องของแรงถูกไหมถ้าพี่บอกว่ามีกล่องกล่องหนึ่งวางอยู่ที่พื้นอ่าแล้วพี่ลูกตาลเนี่ยมีแรงกระทำเอาไปกระทำกับกล่องนี้สองนิวตันพี่พูดแค่นี้นะแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์จริงๆต้องบอกทั้งขนาดและทิศทางแต่ถ้าพี่ลูกตาลพูดแค่ขนาดว่าสองนิวตันโดยที่พี่ลูกตาลไม่บอกทิศทางมันจะเกิดการสับสนมันจะเกิดการไม่เข้าใจตรงกันนะเพราะว่าแรงจริงๆต้องบอกทั้งขนาดและทิศทางใช่ไหมบางคนเขียนรูปบอกว่าพี่ลูกตาลบอกว่าออกแรงกระทำสองนิวตันบางคนเขียนรูปออกมาเป็นรูปนี้ในขณะที่บางคนบอกว่าพี่ลูกตาลบอกว่าทำสองนิวตันหนูเขียนใหม่ค่ะ หนูดันได้ไหมอ่า นี่อย่างนี้หนูดันเข้าไปสองนิวตันได้ไหมอ่ะหนูก็เขียนถูกเพราะพี่ลูกตาลเป็นคนไม่ได้บอกเองอะว่าพี่ออกแรงกระทำสองนิวตันน่ะกระทำแบบไหนถูกไหมทำทำแบบดึงออกหรือทำแบบดันเข้าหรือพี่กดลงข้างบนหรือว่าพี่ทำเฉียงเฉียงอย่างนี้คือพี่ไม่ได้บอกทิศอ่าแรงเป็นปริมาณที่ต้องการบอกทั้งขนาดและทิศทางมันถึงจะเข้าใจตรงกันถ้าพี่บอกมันไม่ครบมันก็จะเกิดการเข้าใจไม่ตรงกันนั่นแหละแต่ให้เรารู้ว่าปริมาณไหนก็ตามที่เป็นปริมาณเวกเตอร์ก็คือการกระจัดกับความเร็วสิ่งที่เราจะต้องเน้นย้ำก็คือตัวเรื่องของทั้งขนาดกับทิศทางไม่สามารถพิจารณาแค่ทิศทางหรือขนาดอย่างเดียวได้เห็นไหมในขณะที่ตัวระยะทางกับอัตราเร็วสองตัวนี้จะเป็นปริมาณสเกลาร์ไม่มีทิศทางเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดชี้อะไรยังไงเพราะมันไม่มีทิศของมันเห็นไหมเป็นลักษณะเดียวกัน อ่ะเราก็แบ่งเราก็แบ่งปริมาณสเกลาตัวนี้ก็คือระยะทางนะคะเวกเตอร์คู่กันกับตัวการกระจัดอัตราเร็วคู่กันกับตัวความเร็ว คราวนี้สิ่งที่น้องจะต้องแยกให้ได้ก่อนก็คือ S กับ S เวกเตอร์มันแตกต่างกันอย่างไรอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่ลูกตาลมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดหนึ่งอ่ะเป็นจุด A อย่างนี้แล้วก็มีการเดินทางไปตรงนี้นั่นนั่นนั่นอ่าไปถึงจุดปลายเป็นจุด B boy อย่างนี้ อ่ะความยาวของเส้นสีส้มความยาวของเส้นสีส้มนี้ก็คือตัว ตัวระยะทางตัว S ตัวนี้ ยาวเท่ากับเท่าไหร่อ่าว่ากันไปสมมุติว่าพี่เดินไปหนึ่งร้อยเมตรนี่ เส้นสีส้มตัวเนี้ยเหมือนเหมือนเราเดินเนาะเราก็เดินไปตามถนนถนนเป็นเส้นสีส้มก็จะเป็นตัวระยะทางตัวนี้ ตัวระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์มีความยาวหนึ่งร้อยเมตรโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวการกระจัดให้น้องๆมองหาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายและลากลูกศรพุ่งตรงชี้จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายอันเนี้ยคือตัวการกระจัด การกระจัด S เวกเตอร์จาก A ไป B เราก็จะต้องบอกขนาดขนาดมันเท่าไหร่สมมุติว่าเส้นสีส้มพี่ยาวหนึ่งร้อยเส้นสีน้ำเงินมันก็น่าจะยาวไม่ถึงหนึ่งร้อยถูกไหมจากรูปพี่ลูกตาลแบบนี้มันก็จะสั้นกว่าขนาดมันนะก็จะน้อยกว่าหนึ่งร้อยพี่ลูกตาลก็สมมุติมาละกันอะเจ็ดสิบเมตรละกัน งี้ พี่บอกขนาดเรียบร้อยแล้วแต่พี่ลูกตาลบอกว่ามันจะต้องบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางค่ะแล้วหนูจะบอกทิศทางยังไงดีชี้ไปทางนั้น <laughs> เออตรงนั้นนี่ไหนไหนโอ้ฉันงงชี้ไปทางนั้น ไม่ได้ทางนั้นมันไม่รู้จักถูกไหมเราต้องมีการอ้างอิง อ้างอิงวิธีง่ายๆเลยก็คือตั้งพิกัดฉากเงี้ย แกน x y พิกัดฉาก และก็บอกมุม มุมที่เวกเตอร์ของเรานี้กระทำกับแกนที่ทุกคนรู้อย่างเช่นแกน x เงี้ยอ่ะพี่ก็เขียนมุมเซตาเงี้ยนี่ อ่ะ อย่างนี้พี่ก็อาจจะบอกทิศทางว่าให้มันทำมุมนะคะทิศทางทำมุมเป็นมุมเซตา กับแกน x ฝั่งบวกหรือแกนบวก x แบบนี้ อ่าคราวนี้พอเราได้การเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของพี่ตอนนี้ที่พี่ยกตัวอย่างก็คือเดินเป็นเส้นสีส้มนี้โค้ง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 จากจุด A ไปจุด B ทำให้เกิดระยะทางระหว่างช่วง เอ บี ตรงนี้ หนึ่งร้อยเมตรอ่าทำให้เกิดการกระจัดหรือ เอส เอ บี ตรงนี้ เจ็ดสิบเมตรทิศทางทำมุมเซตากับแกนบวก x พอได้สองตัวนี้ทุกอย่างก็จะไม่ยากละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อน้องเอาไปใช้ในการคำนวณหาตัว v หรือตัวความเร็วกับอัตราเร็วตัวนี้นะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการหาอัตราเร็ว ให้เราไปเอา s ที่เป็นเวอร์ชันธรรมดาเนี่ย เอามาหารด้วยเวลา เมื่อไหร่ที่เราต้องการความเร็วเป็นเวกเตอร์ใช่ไหม ให้เอา s ที่เป็นเวกเตอร์มาหารด้วยเวลา ซึ่งอย่างรูปนี้เราชัดเจนเลยว่าถ้าเราจะเอา s ธรรมดา เราต้องไปเอาเลขหนึ่งร้อยมา แต่ถ้าเราจะเอา s ที่เป็นเวกเตอร์ เราต้องไปเอาเลขเจ็ดสิบมา ถูกปะ คราวนี้เราก็จะมาหารด้วยเวลา ตัวเวลาตัวนี้เป็นค่าของเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ แบบไหน เขาเดินจริงๆเป็นเส้นสีส้ม แต่จากการเดินเส้นสีส้มทำให้เราลากเวกเตอร์ที่จุดต้นกับเวกเตอร์ชี้ไปหาจุดปลายได้ออกมาเป็นลูกศร แต่มันไม่ได้เดินตามลูกศร ถูกไหม มันเดินตามเส้นสีส้มตรงนี้ ถ้าพี่สมมุติว่ามันคือ ยี่สิบ วินาที เราก็เอาเลข ยี่สิบ ตรงนี้มาหาร มันจะได้เป็นเลข ยี่สิบ ตรงนี้สองอันเลยนี่นะ ยี่สิบ กับ ยี่สิบ ตรงนี้ เป็นค่าค่าเดียวกัน อ่า เราก็หารไป มันก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อย หาร ยี่สิบ ได้ห้าเนาะ หน่วยจะได้เป็นเมตรต่อวินาที ตรงตามสูตรของเขา สูตรเขาเป็นระยะทางเป็นเมตร เวลาเป็นวินาที เพราะฉะนั้นพอเอามาหารกันก็จะได้หน่วยของมันเป็นเมตรต่อวินาที ความเร็วล่ะ ความเร็วให้เอาการกระจัดหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันค่ะ เวลาเป็นวินาทีเหมือนกัน เอามาหารกัน หน่วยของมันก็จะได้ออกมาเป็นเมตรต่อวินาที เจ็ดหารสอง หรือจริงๆก็คือ สามจุดห้า พี่ลูกตาลเพิ่งย้ำไปบอกว่า v v หรือความเร็วเนี่ยพี่ มันเป็นเวกเตอร์ใช่ไหม มันเป็นเวกเตอร์ใช่ไหม แล้วทิศทางล่ะพี่ ทิศทางอ่ะ ทิศทางยังไม่ครบเลย ทิศทางมันยังไม่มีเลย ทิศทางของตัว v มันเกิดขึ้นจากทิศทางของตัว s ซอย ซอยหารด้วยเวลา ซอยหารก็ไปหารด้วยยี่สิบหน่วยไหม เราก็จะได้ทิศของมันเนี่ย ทิศของตัว v เนี่ย เป็นเวกเตอร์เล็กๆ เห็นเวกเตอร์เล็กๆของพี่ไหมน่ะ เป็นเวกเตอร์เล็กๆ ที่หน้าตาเหมือนกับเวกเตอร์ของการกระจัดนี้แหละ ชี้ทิศทางเดียวกันเลย แต่ว่ามันสั้นลงด้วยการที่มันเป็นเวกเตอร์เดิมถูกหารด้วยตัวเวลา มันก็เหมือนถูกตัดท่อนนะเธอ เลยเหลือได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ชี้ทิศทางเดิม แต่ว่าสั้นลงเป็นหนึ่งในยี่สิบ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นทิศของมันก็เลยเหมือนกันกับทิศของตัวการกระจัดนี่แหละ ก๊อปปี้ทิศมาเลยค่ะ เป็นอันว่าตอบครบแล้วพี่ลูกตาล มีขนาด สามจุดห้า เมตรต่อวินาที ทิศทางทำมุมเซตากับแกนบวก x เหมือนกันกับทิศทางของตัวการกระจัดเลย แต่การกระจัดนี้มีขนาด เจ็ดสิบ เมตร ทำมุมเซตากับแกนบวก x โอเคปะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องตำแหน่ง การกระจัดระยะทางอัตราเร็วความเร็ว อ่ะ